เอาละครับ เรามาดูขั้นตอนการเปิดปิดตัว Head up Display นะครับ นี่นะครับ คือจอแสดงผลบนกระจกนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับ เรามาที่พวงมาลัยนะฮะ กดตรงบริเวณตรงนี้ครับ ปุ่ม Home ฟึบ หลังจากนั้นสังเกตบนจอนะครับ จะมีคำว่าจอแสดงผลบนกระจกนะครับ เลื่อนขึ้นไปปึ๊บ อย่างนี้นะฮะอ่า และหลังจากนั้นให้มาสังเกตดูบนนี้ครับ บนกระจก ให้เลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟสีน้ำเงินวิ่งตามนะฮะ ให้เลื่อนมาทางด้านนี้สำหรับการปิดนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของการปิด อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยครับ แต่ถ้าอยากจะเปิดนะครับ กดเข้าไปที่เดิมปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ เลื่อนคำว่าจอแสดงผลกระจกนะฮะ อ่า แล้วเขาจะกลับขึ้นมาโชว์อย่างนี้ครับ เหมือนเดิม หลังจากนั้นให้สังเกตบนกระจกเราอยากให้โชว์อะไรบ้าง มีว่างเปล่า มีโชว์เลขกิโล หรือโชว์ลักษณะของการขับขี่ หรือเป็นการตั้งค่าแบบที่เราต้องการก็ได้นะครับ อ่ะ สมมุติผมอยากให้โชว์เลขกิโล ฟึบ ก็กดลงไป สามารถเลื่อนดูได้ว่าจะให้โชว์แบบไหน ก็จะคล้ายๆเหมือนกับเอาตัวเรือนไมล์นะครับ ขึ้นมาโชว์บนหน้าต่างของกระจกตรงนี้นะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วก็จะโชว์อยู่ อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนี่เห็นจะเป็นเลขศูนย์อยู่นะครับผม เรียบร้อยครับ